สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 1 นะ กับรับเงินฟรี จากโลกคริปโตนะ อันนี้เราก็อยู่กับแอป Radar นะ ก็เป็น Axie Infinity Airdrop นะวันนี้นะ ก็จะมากดรับนะ หลังจากที่เราทำคลิปเกี่ยวกับ ข่าวคริปโตนะ รับ AirDrop ไป อันนี้ก็ถ้าใครยังไม่สมัครเนี่ยแอป Radar มันก็จะมีให้ล็อกอินนะ แต่ว่าจริงๆผมก็มีหลายตัวนะ แต่ว่าผมก็เลือกใช้อีเมลแล้วกันนะ เพราะว่ามันน่าจะปลอดภัยนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น เอา OKX เนี่ยผมก็จะมีเงินอยู่ในนี้นะ อันนี้ก็จะมีอยู่เลยผมเลือกสมัครอีเมลแล้วกันนะ อ่ะแล้วก็ใส่หรือจะล็อกอิน Facebook Twitter อะไรก็ได้ แต่ผมจะเลือก อีเมลของผมละกัน โอเค ก็สมัครกันเลย อ่ะ อันนี้ก็ใส่อีเมลไว้แล้วนะ เพราะว่าผมเลือกลงทะเบียนด้วยอีเมลนะ ผมก็อันนี้ก็ใส่ password นะ ใส่กันเลยครับ อ่ะ หลังจากใส่รหัสผ่านแล้วนะ ก็จะมีให้กด captcha นะ captcha ลูกบาสนะ อันนี้น่าจะได้นะ หลังจากสมัครอีเมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านแล้วนะ ก็ยืนยันอีเมลนะ จะมีอีเมลยืนยันนะครับมา อันนี้ผมเลือกใช้วิธี สมัครด้วยอีเมลนะ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะปลอดภัย ถ้ามันโดนแฮ็กไปมันก็จะไม่มีปัญหา ไม่เหมือนถ้ากดไปเชื่อมต่อกระเป๋า OKX หรือ MetaMask เนี่ย เวลามัน ผิดพลาดไปมันก็จะเสียหายนะ อันนี้ก็จะเป็นอีเมลใหม่ของผมนะ ก็กดยืนยันอีเมลที่ส่งไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมากดรับ AirDrop กันนะ AirDrop Axie Infinity นะ อันนี้ก็เขาก็บอกว่านะ ตอนนี้มีเวลาเหลือ 20 ชั่วโมงนะ ก็ BSC Wallet นะ ก็คือ chain ใช้ Wallet Chain BSC แล้วก็ Email Address นะ ก็เดี๋ยวทำตามขั้นตอนเนี่ยก็ให้ล็อกอินก่อน นี่ผมก็ล็อกอินไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็น Account ผมอ่ะ ผมก็จะใส่ BSC Wallet ถามว่า BSC Wallet มาเอามาจากไหนอ่ะ เราพิมพ์บน Google ก็ได้ จริงๆมันเอาได้ทั้งมือถือนะ แล้วก็เราสร้างเองก็ได้นะ แต่วิธีง่ายๆ บางคนก็ สร้างกระเป๋า MetaMask นะ เดี๋ยว EP ต่อไปผมก็จะมาทำให้สำหรับคนไม่รู้เอามาจากไหน อาจจะโหลดแอปก็ได้นะ โหลดแอปมาก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูสมมติว่าเราพิมพ์บน Google เนี่ย มันก็จะมีทั้งBSC Wallet เนี่ย มันก็จะเป็น Wallet Chain BSC นะ ก็ เราก็ใช้กระเป๋า MetaMask ก็ได้นะ หรือเราจะไปโหลดแอปก็ได้นะ อย่างสมมติว่าเนี่ย เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวเนี่ย มี Trust Wallet นะเดี๋ยว ก็เนี่ย มันก็โหลดแอปก็ได้พิมพ์ว่า Wallet BSC หรือจะสร้างก็ได้นะ แต่ว่าผมก็ใช้กระเป๋าในส่วนของ MetaMask แล้วกันดูว่ามันจะน่าจะปลอดภัยกว่าพวกแอปนะ อันนี้ผมก็ใช้กระเป๋าของ MetaMask นะ อันนี้ก็ chain มันก็จะมีหลาย มันก็สามารถ add chain ได้แหละ มี chain ที่ผมไว้นะก็จะมีBSC chain Bitkub นะ chain Polygon นะ แล้วก็ Ethereum นะผมก็ใช้ของ BSC นะ ใช้บน MetaMask บนคอมผมนี่แหละนะ อันนี้ก็จริงๆ ถ้าพวกกระเป๋ามันจะมี seed นะ เวลาคนสร้างก็จะเก็บไว้ให้ดีแล้วกันนะ อันนี้ผมเลือก Account ที่ 11 แล้วกันนะ จริงๆ มันสร้างได้เป็นหลายร้อย เป็นพันๆ Account นะ ผมเลือก Account ที่ 11 แล้วกัน ผมก็ก๊อปมาเลยอันนี้ป๊าบนะของผมนะ แล้วก็มาอยู่กับแอป Radar นะ รับ AirDrop Axie นะ ตอนนี้มีเวลา 20 ชั่วโมงนะ เหมือนกระเป๋าเนี่ยที่เขาให้ขึ้นมารู้สึกว่าเขาจะบังคับ login กระเป๋าเลยนะ ผมก็ login MetaMask แล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้ผมสร้างขึ้นมาใหม่กันนะ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรมันก็จะไม่เสียหาย เพราะว่าผมสร้างด้วย Account ที่ไม่มีเงินนะ ก็สมัครข้างนอกใช้ อีเมล แล้วก็ใช้กระเป๋า login นะ ก็จะประมาณนี้ หลังจากที่เราใส่ทั้งอีเมลแล้วก็กระเป๋าไปแล้วนะก็จะมีขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าเราจะได้ AirDrop ไหมนะ ก็ถ้าไม่ได้ก็ต้องรอดูรอบหน้าแล้วกันนะครับ ขายของสักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะ อันนี้ขายลิงก์ AirDrop ก็สมัครกันได้นะ กระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกกับ Binance ใครยังไม่มีสมัครได้ เว็บเทรดอันดับ1นะสมัครเพียง 1 นาทีใช้อีเมลอย่างเดียวในการสมัครนะยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชน 30 นาทีนะ เปิดมา 5 ปีนะ อันนี้ความปลอดภัยสูงจนน่าเชื่อถือสูง แต่ก็มีความเสี่ยง OKX เว็บเทรดคริปโตที่รับผลตอบแทน1ถึง410%อันนี้เป็นอันดับ 3 ของโลกนะ จะได้ผลตอบแทนการ earn คนกู้ไปเทรด margin หรือ future เนี่ยถ้าเรา earn อยู่ก็จะได้รับผลตอบแทนรายชั่วโมง อันนี้เปิดมาเกือบ 8 ปีนะ อันนี้สมัครใช้อีเมลอย่างเดียวในการสมัครนะ แต่ไม่ต้องยืนยันตัวตนถอนได้วันละ 200,000 US นะKuCoin อีกหนึ่งเว็บเทรดต้นน้ำนะที่กู้สูงสุด 10 เท่าอย่างเช่นเหรียญ WAT นะ ถ้ากู้ Binance ก็จะได้ประมาณ 3 เท่า ถ้ากู้ที่ KuCoin ได้ประมาณ 10 เท่านะ future เนี่ยก็ Binance ปรับเหลือ 20 เท่า KuCoin ก็จะเป็น 75 เท่า แต่ตอนนี้ก็เริ่มปรับลดลงบ้างแล้วนะ เพราะจากสถานการณ์ที่แบบผันผวนตลาดนะOKX ก็ปล่อยกู้สูงเหมือนกันนะครับ Gate.io ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดเหรียญต้นน้ำที่เปิดมาเกือบ 10 ปี มีทุก pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกนะเหรียญ KUB Coin ก็มาฟาร์มได้นะ สมัครใช้อีเมลอย่างเดียวเปิดมาเกือบ 10 ปีนะครับ LBank อีกหนึ่งเว็บเทรดนะที่เป็นเหรียญต้นน้ำนะ อาจจะมีเจอเหรียญที่ 10x 100x หรืออาจจะขาดทุนก็ได้การลงทุนก็มีความเสี่ยง คลิปนี้ก็ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนนะ แต่ LBank ต้องระวังนิดนึงเรื่องการถอนเงินมันจะถอนขั้นต่ำประมาณ 80-150 US ถ้าเทียบกับ Exchange อื่นจะถอนประมาณแค่ 10 US โอเค เจอกันใหม่ EP หน้าในช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V1 ครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย